สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายกิจการรีสอร์ทเชียงใหม่นะคะ ติดถนนเส้นขึ้นโป่งแยงเลยค่ะ ทางหลวงสายแม่ริมสะเมิงนะคะ หนึ่งศูนย์เก้าหก รีสอร์ทนี้ห่างจากเส้น หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่แม่ริมขึ้นมาเพียง สี่ กิโลเมตรนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ เป็นขาขึ้นโป่งแยงนะคะ ติดแม่น้ำลวดสองด้านเลยค่ะ ด้านข้างและด้านหลังของรีสอร์ท อันนี้จะเป็นถนนด้านข้างเข้ามาในรีสอร์ทนะคะ ของเราจะเป็นเส้นสร้างยาวติดถนนซอยด้านข้าง ส่วนด้านหน้านะคะจะเป็นอาคารรับรองเป็นร้านอาหารกาแฟนะคะ เป็นอาคารสองชั้นค่ะ ที่เห็นรถวิ่งนี่คือเอ่อเส้นแม่ริมสะเมิงเลยนะคะ ของเราติดถนนใหญ่เลยด้านล่างจะมีห้องน้ำชายหญิงแยกต่างหากนะคะ ด้านข้างนี้จะเป็นลำน้ำเขาเรียกเป็นแม่น้ำลวดค่ะ แม่น้ำสายนี้น้ำจะไม่เยอะมากนะคะ เอ่อ ตรงนี้จะไม่เคยท่วมเลย แต่จะเป็นเหมือน เอ่อ สไตล์ลำธารมาประมาณนี้นะคะ น้ำไม่เยอะปัจจุบันยังประกอบกิจการอยู่นะคะ ดูแลตลอด เปิดร้านอาหารร้านกาแฟทุกวันนะคะ ส่วนรีสอร์ทก็ตามสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ถ้าปกติช่วงไฮจะ เอ่อ เรทราคาประมาณ พันสองร้อย ต่อหลังนะคะ ห้องพักจะมีทั้งหมด เจ็ด หลัง เดี๋ยวพาไปชมด้าน เอ่อ ท้ายคลิป แล้วก็ช่วงโลหลังละ เก้าร้อย บาทเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ ในเอกสารสิทธิ์นสสามก มี หนึ่งไร่สองงานสามตารางวาค่ะรีสอร์ทนี้ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบหก กิโลเมตรนะคะถ้ามองจากมุมนี้ก็จะเห็นวิวเขาไกลๆค่ะ ห้องนี้จะเป็นออฟฟิศนะคะ จะมีห้องน้ำหนึ่ง ห้องแล้วก็ห้องนอนในตัว นี้จะเป็นอาคารห้องครัวค่ะ นี่ในออฟฟิศนะคะ เป็นมุมติดต่อห้องพัก มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ นี้มาดูในส่วนของห้องพักรับรองนะคะ ที่แจ้งไปมีทั้งหมดเจ็ดหลัง แต่ละหลังจะมีห้องน้ำในตัวทุกหลัง ด้านหลังติดแม่น้ำยาวนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหากิจการเส้นทางขึ้นโป่งแยงจะมีไม่ค่อยเยอะนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ทำเลดีค่ะ ไม่ไกลจากถนนใหญ่ขึ้นมามาก แล้วก็เป็นรีสอร์ทที่ก่อนที่เราจะวิ่งขึ้นสวนพฤกษศาสตร์ เส้นทางท่องเที่ยวทั้งหลายทางโป่งแยงนะคะ เป็นจุดแวะพักได้ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดหรือพิกัด แล้วก็เกี่ยวกับกิจการเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ นี้เป็นบริเวณด้านหน้าห้องพักนะคะ จอดรถได้เยอะค่ะ มุมนู้นจะเป็น มีบ่อน้ำแล้วค่ะ แล้วก็จุดนั่งพัก ที่เราเห็นฝั่งด้านหลังบ่อน้ำนั่นก็เป็น แม่น้ำลวดนะคะ อ้อมไปด้านหลังเลย เป็นกิจการหนึ่งที่น่าลงทุนนะคะ ฝากติดตามผลงานหรือทรัพย์อื่นๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Sawasdee พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ